อ่าผมพี่น้องเห็นบ่นี่ อ่าพี่น้องเคยเห็นช้างบ่นี่ โอ้ อืม เออ พี่น้องเอ้ยช้างช้าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยช้าง ก็มันหลายพี่น้อง ผมได้อยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อยู่ตัวเมืองอยุธยานะครับ หลายแห่งพี่น้องเลยนะ อุ้ย โอ้ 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 อ่ะลูกนะอ่ะจับเลยจับเลยจับเลยอ่ะ ให้ช้างเลยพอถ่ายรูปให้อ่ะ โอ้โห นี่ไง <laughs> เก่งจังเลย เก่งจังเลย เออ ไปเรียกพี่กระบุ๋มมาเร็วเรียกพี่กระบุ๋มมา ให้ช้างเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วช้างหิวแล้วนี่อ่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว ช้างหิวแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ทุกคนเลย เอาเลย โอ้โหครับผมป้าพี่น้องเลยนะครับ ผมได้ยังมากมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับเมื่อนี้อยู่ตัวเมืองอยุธยานะครับ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยว เมืองอยุธยาภาชีครับพี่น้องครับต้องบอกว่ามาเที่ยวอ่า เมืองเก่าครับพี่น้องครับที่ ทุกคนบ่เคยได้เบิ่งบ่เคยได้เห็นครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องพาเที่ยวพาชมนะครับพูดให้บ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องครับ เมืองนครศรีอยุธยาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศแล้วก็ พาพี่น้องเบิ่งช้างครับพี่น้องครับ นะครับต้องบอกว่าอุ้ย เพิ่งเคยมาครั้งแรกพี่น้องเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาน้องพาพี่น้องไปเบิ่งด้วยพี่น้องด้วยนะครับผู้ใดว่าท่านเคยเห็นนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับฝากพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องครับเบิ่งความสวยความงามอุ้ยเห็นบ่พี่น้อง เฮ้ยอยู่นั่นเฮ้ย ไปพี่น้องครับ งามแฮงพี่น้องเลยนะครับ ดูนะ ป้าพี่น้องเลย อันนี้เป็นคุ้มขุนแผนครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นอ่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นเป็นที่ของคุ้มขุนแผนนะครับ ทุกคนครับพี่น้องครับทีนี้ตัดภาพมาอยู่ที่ นะครับอยู่เมืองอยุธยาพี่น้องโอ้นี่บ้านหลังนี้ งามมันนี่พี่น้องเป็นบ้านเก่าเลยพี่น้องครับ เห็นบ่ผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งครับ
คนบอกว่าเขาบอกว่าห้ามถอด
อืม ห้ามถอดรองเท้าเพื่อนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมด้วยพี่น้องด้วยนะครับ ว่านี่พี่น้องกรุณาถอดรองเท้านะครับ พี่น้องครับป้าฮะอ่าเถอะงามแม่พี่น้องเลยไปขึ้นไปเบิ่งพี่น้องครับ อยู่ข้างบน อันนี้เป็นบ้านเป็นบ้านเก่าพี่น้องครับบ้านโบราณบ้านตั้งแต่สมัยศรีนครอยุธยาพุ่นมา ไปขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับพี่น้องครับวันนั้นลูกชายนี่ลูกชายเพิ่นเบิ่ง <laughs> อ่ะน้านนท์ครับน้านนท์ครับพี่น้องโอ้งามดีเด้อพี่น้องเลยนะครับป้าปุ๊โอ้งามยังเราพี่น้องเลย
ยังบอกว่ามา
มาพี่น้องเลยอันนี้ อันนี้ อันนี้มองเข้าเล่นละครเด้เนาะมองเข้าเล่นละครนั่งโบราณเด้อืมเอาไปเข้าไปเบิ่งไป
แล้วมาทางก่อน
ไปพี่น้องพาพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในนำพี่น้องเลยต้องบอกว่า โอ้แบบ คือแบบว่ามันอันนั้นนะพี่น้องแบบว่ามันคือโบราณเนี่ย อันนี้บ้านแม่นบ้านแม่นางบ่เนี่ยคือเนาะ
ห้องครัวอยู่ทาง
ห้องครัวทางไหนโอ้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งพี่น้องโอ้อ่านี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันเคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คือแบบว่ามันอันนี้แบบ มันเป็นบ้านโบราณเลยพี่น้องเลยนะครับ นะครับอ่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเลยเนี่ยคุณนะลูกชายอ่า อันนี้บ้านแม่นาอันนี้ อันนี้นักท่องเที่ยวครับเพิ่นมาเบิ่ง
ไม่เขาเล่นละครอันนี้เป็นบ้านของ
บ้านหลังบ้านหลังน่าจะเคยเล่นละครเนาะลุงบอลเนาะเคยเนาะเนาะเออเออนั่นแหละครับกระปู
แล้วนอนนอนนี่แล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ยโอ้นี่พี่น้องสาธุนะครับโอ้อันนี้บกล้าเข้าไปพี่น้องเลยนะครับโอ้เข้าไปเพิ่งเป็นบ้านโบราณพี่น้องเลยนะครับอ๋อนี่พี่น้องเลยสาธุครับสาธุอ่าคุณพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ อันนี้นาสิแบบว่า อ่า เป็นแบบว่า ของทำครัวนะพี่น้องเอ้ยของทำครัว
ที่เราเคยเข้าใช่ไหม
ครับลูก อ่ะ อ่า <laughs> สาธุอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหม่องทำครัวเนาะแม่นบ่ เออเนาะอ๋อ พี่น้องเอ้ยนะฮะ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ หม่องทำครัวพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ให้บอกพี่น้อง เอามา ก่อน อืม อ่ะ ไปบัดทีนี้เราไปห้องใหม่บัดนี้ ไปเบิ่งห้องใหม่บัดนี้ ไปห้องใหม่บัดนี้ ไปเบิ่งห้องพุ่นอีก เออไป เอามาเบิ่งห้อง อ่า เย็นเนาะเย็นสบายมากเลยนะเนี่ย อ่า อ่าพี่พี่น้องเลยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยโอ้ อันนี้น่าสิเป็นห้องนอน ใช่ไหมลุงวัน อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นห้องนอนนะครับโอ้คือแบบว่า คือแบบว่ารักษาแบบว่าโอ้โหเพิ่นรักษาแบบอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ อันนี้น่าสิเป็นห้องพระเด้อพี่น้อง อุ้ย อันนี้น่าสิเป็นห้องพระเด้อพี่น้อง น่าสิเป็นห้องพระ อ่า คือชมสวยงามสวยงามมาเลยเลยพี่น้อง ป้าคือสิแบบเนาะ คือสิบ้านหลังนี้คือสิครอบครัวหลายเนาะคือสิแบบ มีสนมหลายคือจะ อืม อืมอ่า ไปไปพี่น้องเลยนะครับ หลายห้องแห่งเลย บ่มีคำบรรยายเลยพี่น้องเลยความสวยงาม นี่พี่น้องเลยนะครับ อันนี้จะ น่าสิเป็นห้อง น่าสิเป็นห้องนอนนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ อืม พี่น้องเลย โอ้เห็นบ่ พี่น้องเลยผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับ ตัวเมืองอยุธยานะครับ พี่น้องครับ นะ อ่าผม อืม พี่น้องเลย เป็นบ้านโบราณพี่น้อง บอกให้หมดเลยพี่น้องครับ คือคนมาหลายคนมาหลาย โอ้ สวยงามอย่างพี่น้องเลย สิมี สิมีนาระเบียงมันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้นาระเบียงพี่น้องเลย อ่า พี่น้องเลย คือแบบว่าธรรมชาติแบบนี้แห้งเลยพี่น้องเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ข้างในต่อพี่น้องครับ โอ้ฝรั่งพี่น้องเลยนะครับ เขามาเที่ยวกันได้พี่น้องครับ ฝรั่งมาเที่ยว คนนะให้บอกพี่น้อง มาบัดนี้ไปเบิ่งช้างกันพี่น้องเลยนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งช้างกันเลย อุ้ย
ไม่
เจ็บไหมลูก
ได้เดินไม่เจ็บเขาไม่ล้มเขาเอามือเขาคุบ
น้องนนท์จะขี่ช้างไหมลูก จะขี่ช้างไหม พี่แกบุ๋มจะขี่ช้างแล้วนะ
ไม่ขี่
ดูดิเขาปล่อยปลาได้ไหมนะ เฮ้ยดูช้างนั่น อ่าพี่น้องครับช้างครับ โอ้ดูช้าง
ทางมาไหนไหนไหนเขาพาเดิน
ปล่อยปลากันได้นะครับปลาปล่อยครับอยู่ห้าสิบบาทจ้าปล่อยปลาจ้า
มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ปล่อยปลากันได้นะครับห้าสิบบาทครับ
โอ้โหดูช้างเลยเนี่ย ดูช้างเลยเนี่ย โอ้ ดูช้างแล้วน่ะ ปลาพี่น้องไอ้สั่ง สั่งหลายแห่งพี่น้องเลยนะครับโอ้ อ๋อ เออนี่คนเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างในพี่น้องเลย อ้าว อ้าวไหนเขาบอกเขาจะขึ้น เออ บอก บอกจะขี่ช้าง <laughs> เขาบอกเขาจะขี่ช้าง ลุงวัน ลุงวัน อืม โอ้โหครับเพื่อน เขาบอกเขาจะขี่ช้างครับ
เห็น เดินหยิบลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย
เออ
หยิบลอตเตอรี่ให้แม่หน่อย
เฮ้ยดูดิ อืม ดูทุกคนครับ ดูช้างครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ช้างไม่ใหญ่ไม่เอา
อ่า ไปเราไปหนังหน้าวะ อ่า
เอากล้วยไหมลูก เอาอีกไหมลูก ไม่เก็บไว้กินกันอีก
<laughs>
เอาทีเดียว
หนาว น่ารักมากเลย อืม โอ้ไปดูดู ฟ้าพี่น้องเลย นอน นะ อ๋อพี่น้องเลยเนาะ
สนุกเลยเยอะจัง
โอ้ พี่น้องเลย โอ้นะ โอ้ใช่ไหม อ๋อ
แล้วเดี๋ยวกลับก็มาจอดตรงนี้เหรอ
โอ้ผู้ใดอยากมาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวใดเด้อพี่น้องเลย อยู่ตัวเมืองอยุธยาพี่น้องเลยสั่ง อืมแต่คนนี้เนาะ โอ้น่ารักจังเลย นะ อืม มาเที่ยวให้มาหน่อยนะผู้ใดอยากมาเที่ยวมามาได้เด้อพี่น้องเนาะ อืม อืม เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเลยสั่ง ก็มาหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อยู่ตัวเมืองอยุธยานะครับ หลายแห่งไปเลยนะ อุ้ย โอ้ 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 อ๋อ โอ้ ปลาพี่น้อง โอ้ โอ้สวยงาม สวยมากเลย เออนะ มีคนร้องไห้แล้วครับผม <laughs> มีคนร้องไห้แล้ว <laughs> มีคนร้องไห้ <laughs> ยังไม่ได้จะขึ้นเลยนู่นเดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้น <laughs> โอ้ตอนตอนจะมานี่บอกว่าจะขึ้น <laughs> อืม อ่ะ อือหือพี่น้องเลย อ่านี่ไงลุงมาแล้วเนี่ย อ่าลุงอ่ะอ่าจับเลยจับเลยจับเลยอ่ะ ให้ช้างเลยพอถ่ายรูปให้อ่ะ โอ้โห นี่ไง <laughs> เก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย เออ ไปเรียกพี่กระบุ๋มมาเร็วเรียกพี่กระบุ๋มมาให้ช้างเร็วเร็ว <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วช้างหิวแล้วเนี่ยอ่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว ช้างหิวแล้ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ทุกคนเลย เอาเลย โอ้โหครับผมป้าพี่น้องเลยนะครับ คนละอย่างมากมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะ โอ้ อืม <laughs> อ่ะอ่ะ เออเหอะแก้มบุ๋มไปไหนแก้มบุ๋ม ไปแล้วร้องแล้วแก้มบุ๋มร้องแล้ว อ๋อพี่น้องเลย โอ้ ลงลงลงมาลงลง ลงลงลงให้ในอันหนึ่งลงหน่อยเออ โอ้โห อ่ะ เอ้ย เออ อ่ะลองให้เร็วลองให้ดิลองให้ดิ
ตัวบอกว่าตัวนั้นไม่ได้
อ่ะลองให้สิ ลองลองสิลูก
นี่ไงนี่ไงตัวนี้เขาอยากกินเนาะให้เขา
เอาเลยลูกเอาลองให้ดิ เอาลองให้ช้างดิเอาลองให้ช้าง
น้ำมาให้ค่ะ
เฮ้ย ตัวนั้น ตัวนั้นด้วยลูก เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
น้ำตัวนี้เขาอยากกินเลยน้
เฮ้ย อ๋อ เป็นลายให้พี่น้องเลยนะครับ เอออันนี้พี่เขาให้มานั่นเนี่ยอ่ะ
โชค
ผมอัดคลิปอยู่นะพี่นะ
สาธุขอให้รวยขอให้รวยมาร้อยจับล้านนะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นโชคนะ
โอเคครับผม
ร้อยจากสิบสองล้านกลับบ้าน
รวยแน่นอนสาธุพี่สาธุนะครับ
สาธุสาธุ
ครับผม โอเคเท่าไหร่ใบละร้อยใช่ไหมพี่
ใบละร้อยสองใบก็
โอเคครับอ่ะ ไปพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้เบิ่งช้างเรียบร้อยนะครับ
ให้ร่ำรวยหวยฟ้าช่วยหนูด้วย
นะครับ อ่า
หนูหาเลี้ยงยาย
ซื้อไปแล้วครับ ครับ ครับผม พอดีเบิ่งช้างเรียบร้อยครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ชมแถวๆไอ้ เอ่อมีพระธาตุอะไรยังครับพี่น้องครับ คือต้องบอกว่าเป็นแบบ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่เป็นแบบโบราณนะพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นะครับ อันนี้ไปเบิ่งช้างเรียบร้อยครับ ครับ คือต้องบอกว่าตัวเมืองอยุธยานี่ สุดยอดครับพี่น้องครับลมเย็นแห้งดีพี่น้องเป็นสถานที่โบราณพี่น้อง นะครับ โอ้พี่น้องครับผู้ใดบ่ท่านเคยมาพี่น้องครับ จะ มาเที่ยวได้พี่น้องครับ อยู่ เอ่ออยุธยาเมืองอยุธยานะครับ โอ้ บรรยากาศนี่แบบดีแห้งพี่น้องนะครับ คนหลายมีแต่นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวคนจีนคนฝรั่งนะครับฝรั่งประเทศนอกมาเมิดพี่น้อง นะครับเป็นสถานที่โบราณนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากมาก็มาเที่ยวได้ครับพี่น้องครับ นะครับ